สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ คลิปนี้มีของมารีวิว ซึ่งผมว่าน่าจะกลายเป็นสิ่งของที่ต้องใช้ในประเทศไทยไปแล้วมั้งผมว่านะ เพราะว่าค่าฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ในบ้านเราเยอะมากนะครับ แทบจะเรียกว่าเยอะตลอดเวลานะครับ ส่วนเรื่องของเรียกว่าโควิดอะไรประมาณนี้วันนี้มันอาจจะซาซาไปบ้างแล้วนะครับ ก็หลายคนเริ่มไม่ใส่หน้ากากกันแล้ว ผมก็เหมือนจะเป็นในนั้นเหมือนกันแต่ว่า ตอนเราเข้าไป indoor แล้วก็พื้นที่ที่แบบว่ามันไม่มีอากาศถ่ายเท ผมจะใส่นะ กันเหนียวไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าอยู่ข้างนอกก็ไม่ได้ใส่อะไรที่เป็นพื้นที่ outdoor นะครับ หลายคนก็เลยใส่แบบนี้นะเวลานี้ ถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยผมเคยรีวิวตัวหน้ากากกรองฝุ่น สาม เอ็ม แล้วกรองแบบ PM สองจุดห้า ได้ ซึ่งก็คือกรองโควิดได้ด้วยเหมือนกัน ช่วงนั้นก็ผมก็บ้าใส่นะ <laughs> ไม่สนใจใครนะ ช่วงนั้นคือใส่ชุด พี ยู กันยังไม่มีใครสนใจเลยด้วยซ้ำถูกปะนะครับ แล้วก็ช่วงหนึ่งผมก็ไปซื้อตัวหน้ากากกรองฝุ่น แล้วก็กันโควิดได้ด้วยของ แอล จี Purify ซึ่งราคาก็ตอนนั้นซื้อมา หกพัน กว่าบาทนะครับ ตอนหลังราคามันก็ลงมา อันนั้นถือว่าดีนะ แต่ว่าในปัจจุบันเองเนี่ย ผมก็ดูรู้สึกว่ามันจะเวอร์ไปหน่อยถ้าจะใส่ เนี่ยใส่อย่างเงี้ย หลายคนคุ้นอยู่แล้วล่ะ ซึ่งผมยอมรับเลยนะว่าอึดอัดมากนะครับ เนี่ย แล้วเราผมเป็นคนใส่แว่นใช่ไหมเนี่ยมันก็จะบัง ทีนี้วันนี้มี choice หนึ่งมาแนะนำครับ นี่ให้เพื่อนๆดู นี่ครับ <coughs> มันเขียนว่า nose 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 แต่ว่าไม่ใช่ nose จมูกเป็น N O S K เห็นไหม เป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่เอ่อเป็นของที่ทำมาจากนำเข้ามาจากประเทศเกาหลีมั้งถ้าผมฟังมาไม่ผิดนะนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Star Indus In Inter Business จำกัดนะครับ ในชุดมีทั้งหมด สิบ ชิ้นด้วยกัน อันนี้ สองร้อย กว่าบาทนะครับ เวลาใส่ใส่ยังไงนี่ผมบอกก่อนนะ ใส่อย่างนี้เลยนะ ยัดเข้ารูจมูกเลยนะ <laughs> แต่ผมบอกเลยผมลองแล้ว nasal filter ครับ นี่คือชื่อมัน ประมาณนี้กรองฝุ่นได้นะครับกรองพวกสารก่อภูมิแพ้อะไรเงี้ยได้นะครับ แล้วก็ชัดเจนนะครับ เขียนว่า made in เกาหลี เห็นไหมงั้นเหมาะมากนะ อย่างผมขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมลภาวะ เห็นไหมมลภาวะ พวกฝุ่นควันแล้วก็เนี่ย สารก่อภูมิแพ้ ผมเป็นหมดเลย <laughs> เออ อันนี้ work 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 นะครับ ให้ดูในกล่อง ที่ซื้อมา สองร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ สิบ ชิ้นนะ ผมแกะออกมา สอง ชิ้นแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมยังกับซองยา ซีลมาเลย made in เกาหลีนะครับ South เกาหลี เกาหลีใต้นะ อ่ะ ทีนี้แกะออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเขาให้ชุดกล่องพลาสติกมาด้วยนะครับ กล่องพลาสติกก็ไว้สำหรับใส่ เห็นไหม ตรงนี้มีช่องระบายอากาศด้วย เพื่อที่จะให้มันไม่อับชื้นนะ เวลาใช้ก็เปิดฝาอย่างนี้ เปิดฝามา ก็เห็นว่ามีสองชิ้นที่ผมใส่อยู่นะครับ ผมดึงออกมาชิ้นหนึ่งให้เพื่อนๆดูแล้วกัน อันนี้คือชิ้นที่ผมใส่แล้ว นะครับ จะใส่สลับซ้ายขวาไม่มีปัญหานะ เพราะว่าแบบเดียวกัน ไม่รู้ว่ากล้องจับได้ไหม เห็นไหม มันจะเป็นโดมอ่ะ หัวมันจะเป็นโดมเวลาใส่นะครับ นี่นะ เบะจมูกว่าไม่ต้องนะ ใส่เข้าไปได้เลยครับ แต่ว่าถ้าจมูกเปียกคือมีเขาเรียกมีน้ำมูกอะไรเงี้ย มันมันก็จะไม่ได้นะ นะครับ เพราะไม่งั้นมันชื้นมันก็ไปโดนตัวฟิลเตอร์ ใส่เข้าไป อ่า ยัดเข้าไป ดึงเข้าไปหน่อยเงี้ย แรกๆอาจจะรู้สึกฝืนๆนิดนึงนะ แต่ว่าสักพักหนึ่งก็จะชินนะครับ เนี่ยคือใส่เข้าไปแล้วนะ แล้ว ก็หายใจเข้าออกปกติ ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันอึดอัด <coughs> คำว่าอึดอัดในที่นี้หมายความว่าไม่ได้แบบไปปิดทางเข้ารูจมูก <coughs> ปิดทางเข้ารูจมูกอะไรประมาณนี้นะ ถือว่า หายใจได้ปกติเลย แต่แค่ว่าเราจะมีความรู้สึกว่าอะไรมายัดตรงรูจมูกนะเหมือนสนตะไคร้ไม่รู้ <laughs> ยังดีนะอันนี้ใส่แล้วถ้าเป็นสีสีนี่เหมือนไม่รู้ว่าเราใส่จิวใส่อะไรจมูกนะใส่ห่วงจมูก อันนี้ก็ ถือว่ากรองอากาศได้นะครับ แต่ว่าจริงๆนะผมก็ยอมรับว่ามีผลงานวิจัยบางส่วนนะครับ ของประเทศไทยที่เอามารีวิวนะครับ อย่างของจุฬาก็มีรีวิวเหมือนกัน <coughs> เขาก็บอกว่ามันมันจะกันฝุ่น PM สองจุดห้า ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าโอกาสที่เราจะพูดคุยอ่ะมันมีโอกาสที่เราจะหายใจเข้าทางปากระหว่างที่เราพูดคุยซึ่งนี้ผมยอมรับว่าเป็นแบบนั้นจริงๆนะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้พูดคุยไง ก็ไม่มีปัญหาปะเออ กลับกันนะในความรู้สึกผมนะ เวลาใส่หน้ากากกรองฝุ่นเข้าไปเนี่ย เพื่อนๆน่าจะรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่กระชับหรอก มันมีโอกาสที่ฝุ่นจะเข้าอยู่แล้ว นะครับ บางทีเราคุยคุยคุยพูดคุยพูดคุยไปแบบโป่งเลย โบเลยหายใจเข้าแบบสะดวกกว่านี้ด้วยซ้ำไป โอกาสที่เราพูดคุยแล้วอากาศเข้าไปตอนที่เราที่เราแบบว่าหายใจเข้าโดยไม่มีผ้าผ้ากรองฝุ่นแบบเนี้ย ในความเป็นจริงเราก็แทบจะไม่ได้พูดสักเท่าไหร่ด้วยซ้ำถูกปะแต่เราหายใจตลอดเวลา โดยที่ตรงนี้มันซีลไม่สนิท มันไม่เหมือนพวกหน้ากากที่แบบเป็นพวก แอล จี Air Purifier หรือว่าหน้ากาก สาม เอ็ม ที่มันเป็นซิลิโคนแล้วซีลปิดหมด เออ อันนั้นนะรับรองเลยว่าโอกาสเข้ายากมากๆ แต่อันนี้คือมันมีรูรั่วตลอดเวลาแหละ เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่า ฝุ่นมีโอกาสที่จะเล็ดลอดเข้าไปได้เนี่ย จากการที่เราเราพูดหรือว่าไม่มีการซีลที่ปากเราอ่ะ อันนี้ผมยอมรับว่า เกิดขึ้นได้ แต่มันเกิดขึ้นช่วงเวลาหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราอาจจะระมัดระวังในการพูดคุยก็ได้ อยู่ที่เราในการใช้งานหรือจะใช้ควบคู่กันไป ถ้าเราต้องพูดใช่ไหมเราก็มาใส่อันนี้ แต่ถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้พูดใช่ไหมผมก็ใส่อันนี้ เหมือนอย่างผมขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะผมบอกเลยนะว่า ใส่อันเนี้ยแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ลำบากนะ ส่วนใส่โม่ง ที่ไว้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วปิดไว้ตรงเนี้ย ถามว่ามันกรองฝุ่นได้ไหมปัจจุบันเนี่ยมันมันไม่ได้แล้วฝุ่น PM สองจุดห้า ไหนจะฝุ่นควันรถฝุ่นพวกแต่งท่อซิ่งเงี้ยควันดำเงี้ยโอ้โหหายใจเข้าเต็มปอดผมว่าไม่ไหว ไอ้อันเนี้ย ตอบโจทย์จริง สองร้อยกว่าบาท ผมลองใช้แล้วนะ ไม่ใช่ว่าผมมารีวิวเลยนะ ผมลองใช้ สองวันเต็มๆแล้ว ผมรู้สึกชอบนะ ผมว่ามันโอเคมากแล้วผมก็คิดว่าคงซื้อซ้ำแน่นอนนะครับสองร้อยกว่าบาทได้สิบอันตกอันละยี่สิบกว่าบาทบางคนบอกโหแพงจัง เอ่อถ้าใช้ไม่เยอะนะ หมายถึงว่า อาจจะแบบว่าอยู่ในห้อง เอ่อหรือเดินไปนู่นนี่นั่นนิดหน่อย พอเข้าห้องแอร์ปั๊บอาจจะถอดออกอะไรเงี้ยเพราะห้องแอร์ค่าฝุ่นมันน้อยจริงๆนะครับ ยกเว้นมาตรการพวกเอ่อพีเขาเรียกอะไรพวกโควิด ก็อาจจะใส่หน้ากากปิดไปอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับ อย่างผมเนี่ยขี่มอไซค์เนี่ย ผมก็ว่าคงใส่ได้สองวัน ประมาณนั้นเพราะว่ามอไซค์ฝุ่นมันเยอะใช่ไหม ก็ใส่สองวัน ก็ตกวันละสิบ สิบเอ็ดบาทสิบสองบาท ซึ่งผมยอมรับได้นี่ถือว่าดีมากเลย และที่สำคัญคือเนี่ยมันล้างน้ำได้นะ ล้างน้ำเปล่านะครับ ล้างน้ำเปล่า ล้างแอลกอฮอล์แล้วก็ มาเป่าลมให้มันแห้งธรรมดา หรือว่ามาใส่ในกล่องนี้ก็ได้ ให้มันแห้งนะครับ ก็กล่องหนึ่งใส่ได้สองอัน เพราะฉะนั้นอันหนึงก็คือก็คือแบบว่าล้างเสร็จแล้วมาวางแล้วก็ใช้อีกอันหนึงสลับกัน เออ เวลาถอดออกก็ เนี่ยเปิดฝามาใช่ไหมบางคนจะบอกโหแม่งดึงยากว่ะ ผมมี trick นะ อันนี้ดึงดึงยากจริง อันนี้บอกเลยถ้าจะดึงนะ โอ้โห <laughs> ยาก ให้อย่างนี้ ดึงออกมาหน่อยนึง แล้วเอาออกได้แล้วนะ ไม่ยาก เห็นไหม แล้วเราก็มาเก็บ เก็บแบบนี้ เห็นนะ ปิดฝา เสร็จแล้ว ได้ เห็นนะ ถือว่าโอเคเลย เนี่ย nasal filter นะครับ Nose เพื่อนคนไหนสนใจนะผมซื้อจากไหนผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ บอกเลยว่ามันดีจริงๆ Made in เกาหลีนะครับ ไม่ได้ Made in China นะ บอกก่อน อันนี้คือ Made in เกาหลี แล้วก็มีการนำเข้า จากบริษัท Star Inter Business นะครับ กล่องนี้ สิบ ชิ้นนะ สองร้อย กว่าบาทนะครับ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ ผมบอกเลยเราต้องอยู่กับไอ้ฝุ่น pm สองจุดห้า ไปอีกนานครับ ก็เหมือนเดิมเพื่อนคนไหนชอบนะครับ กดไลค์ด้วย ใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมอัปเดตคลิป วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับ Nose nasal filter ครับ